บทที่ 1 ผู้คนในชุดแต่งดำไว้ทุกข์ ในคืนสวดอภิธรรมศพ ของคุณยายเศรษฐินีกับหลานชายที่เสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทิ้งให้สะใภ้สาวเป็นม่ายไว้ครองทรัพย์มรดกก้อนโตแต่เพียงผู้เดียว ข้างร่างอันไร้วิญญาณญาติคอยส่งขันน้ำให้แขกที่ต่อแถวรดน้ำศพสะใภ้สาวไม่อาจทนรับกับการสูญเสียได้ เอามือปิดหน้าร้องไห้ วิ่งลงจากศาลาไป ญาติที่เหลือต่างรีบตามไปปลอบ การตายของคู่ยายหลานมันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือ มีเสียงซุบซิบนินทาในที่ลับตาเกี่ยวกับข่าวลือพฤติกรรมของผู้เป็นสะใภ้เรื่องชู้สาว ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุร้าย หลายครั้งที่ญาติฝ่ายสามี ได้พบเห็นชายหนุ่มลึกลับในชุดนักศึกษาปรากฏตัวอยู่ในบ้านที่ไม่อาจจับได้ไล่ทันมูลเหตุของการหวาดระแวงของฝ่ายสามีจนนำไปสู่การทะเลาะถึงขั้นขอหย่าร้าง เรื่องไม่ทันดำเนินการไปถึงไหนก็มีเหตุสามีรวมทั้งญาติผู้ใหญ่ มีอันเป็นไปขึ้นเสียก่อนตำรวจเองไม่สามารถชี้มูลรถยนต์พลิกคว่ำจากอุบัติเหตุ หรือการจงใจกลั่นแกล้งจนนำไปสู่การเสียชีวิตคงได้แต่รอผลของการพิสูจน์หลักฐานต่อไป ที่ต่างสะเทือนใจ คือคุณนายบุญเรือน ที่ต้องประสบเคราะห์กรรมไปด้วย ท่านสุขภาพย่ำแย่ด้วยโรคภัยรุมเร้า ได้แต่พักฟื้นอยู่ที่บ้าน เมื่อหลานชายว่างก็จะพาไปปฏิบัติธรรมตามสำนักสงฆ์ในต่างจังหวัดอยู่เป็นนิจ ก่อนเป็นภาพสุดท้ายที่คนในบ้านได้เห็นทั้งสองคน ผู้คนยังคงทยอยเข้ามาภายในศาลาวัดอย่างเนืองแน่น พวงหรีดถูกยกมาอย่างรีบเร่ง ก่อนพระขึ้นอาสน์ด้วยผู้ตายครั้งที่มีชีวิตอยู่ เป็นเศรษฐีใจบุญชอบช่วยเหลือสังคม ทำธุรกิจค้าส่งรายใหญ่ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าใหญ่น้อยภายในจังหวัดที่ลืมตาอ้าปากได้ ก็เพราะความเอื้อเฟื้อของคุณนาย ในลานวัดมีตอไม้เก่าผุพังของต้นทองกวาว รถยนต์ของผู้มาร่วมงานศพ ขับขี่ไม่ระวังเหยียบมันเข้าพลันพังสลาย ทองกวาวที่มีมาตั้งแต่สมัยเริ่มก่อสร้างวัดยังเป็นผืนนาฟ้าโล่ง ยามข้าวออกรวงเป็นสีทองอาราม การต่อมาได้กลายเป็นชุมชนและโรงงานอุตสาหกรรม คุณนายบุญเรือนเป็นผู้มีจิตใจใฝ่บุญและอยู่ในศีลธรรม ได้กว้านซื้อที่ดินผืนนี้แล้วทำการก่อสร้างศาสนสถานขึ้น ด้านนอกศาลามีต้นไม้ร่มครึ้มความร่มรื่นเช่นนี้กลางคืนกลับดูมืดและวังเวง ผู้คนในชุดสีดำ เดินสวนทางกับหญิงสาวนางหนึ่งเธอสวมชุดไทยประยุกต์สีขาวทำให้ดูโดดเด่น ใบหน้ารูปไข่เส้นผมดำเป็นมันเงาในทรงบ๊อบสั้นแค่คอ ดูสวยเก๋แต่เรียบง่าย มีผ้าแพรหรือผ้าห่มสบายเฉียงทับตัวเสื้ออีกที นุ่งโจงกระเบน สวมถุงเท้าและรองเท้าส้นสูง ทำให้ดูสง่าเลอค่างามอย่างไทย ที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับตำแหน่งนางงามประจำตำบลมาแล้ว กาลเวลาเปลี่ยนไป ความงามเช่นนี้กลับหาได้มีใครสนใจอีกไม่ เธอทอดสายตาดูผู้คนที่เดินสวนทางมา แม้จะเจอคนรู้จักกัน พยายามกวักมือเรียก เขาและเธอเหล่านั้นหาได้สนใจ ไม่แม้จะเหลียวหันมามอง บุญเรือน เสียงทุ้มนุ่มของชายหนุ่ม ขานเรียกนามนี้มาจากด้านหลัง ในที่สุดก็มีคนจดจำเธอได้แล้ว พอหันไปตามน้ำเสียงทางต้นศรีมหาโพธิ์ ที่ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวใจกลางลานวัด แผ่กิ่งก้านเป็นร่มเงาครึ้ม บดบังแสงจันทร์นวลผ่องในคืนพระจันทร์เต็มดวง ร่างของชายหนุ่มนักศึกษาคนนั้น แม้จะมองเห็นได้ไม่ชัด พอมองออกร่างสันทัดผิวสองสี กำลังกวักมือเรียกอยู่ไหวๆ ราวถือสนิทยิ่ง น้ำเสียงเรียกขานชื่อของเธอ คล้ายแว่วมาตามลม ทำให้รู้สึกเยือกเย็นยิ่งนัก ใครกันผู้ชายคนนั้น สำเนียงช่างคุ้นหูเหลือเกิน บุญเรือนพลันนึกทบทวนเหมือนเคยเจอในความฝัน หรือในกาลเวลาที่ผ่านมานานแสนนาน ความรู้สึกเป็นมิตรอย่างบอกไม่ถูก จนอดยิ้มตอบรับไม่ได้ สน นั่นเพื่อนใช่ไหม เธอจำเขาได้แล้ว ไม่มีใครเลยที่มีสำเนียงเหน่อแบบสุพรรณได้น่าฟังเช่นนี้ ยามเมื่อลมพัดกระดิ่งชายคาอุโบสถ ส่งเสียงประสานแหลมดัง เสียงยิ่งถี่แหลมขึ้นเมื่อลมหอบใหญ่พัดกิ่งไม้โยกครืน ใบไม้ปลิดปลิวจากขั้ว ฝุ่นผงม้วนคลีตลบฟุ้ง เมฆที่บดบังพระจันทร์กำลังจะเคลื่อนผ่าน ทำให้แสงนวลใยจับใบหน้าคมสันของชายไทยในชุดนักศึกษา เขาเดินอย่างองอาจเข้ามาใกล้เธอทุกที เส้นผมที่หวีเรียบชโลมด้วยน้ำมันจนขึ้นเงา จมูกโด่ง ผิวเนื้อขำคม เวลายิ้มทำให้ดูมีเสน่ห์ตามแบบฉบับลูกชาวนาที่กรำงานหนักหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมาตั้งแต่วัยเยาว์ แม่ยามโตเป็นหนุ่มอาถรรพ์ไม่กลัวเกรงใคร สน ใช่สนจริงๆด้วย เธอยิ้มอย่างโล่งอก เมือนหยาบกร้านของสนเข้ามาประคองใบหน้าสวยหวาน ราวกับเป็นชายคู่รัก เธอหลบมืออย่างขวยเขิน แม้หน้าของเขาจะดำแต่ยิ้มทีเห็นฟันขาว เพราะใช้ใบข่อยแตะเกลือขัดฟัน นานแค่ไหน เธอไม่มีวันลืมเจ้าของรอยยิ้มอันทรงเสน่ห์คนนี้ได้เลย ทำให้น้ำตามันเอ่อล้นมาโดยไม่รู้ตัว ความคิดถึงมันประดาประดังเข้ามา จนดวงใจน้อยๆ ไม่อาจจะสะกดกลั้นน้ำตาไว้ได้ ริมฝีปากที่กำลังจะสัมผัสแก้มขาว บุญเรือนสำนึกได้ ตนเองแต่งงานมีสามีแล้วเป็นที่นับหน้าถือตาของสังคม การแสดงความรักกับชายอื่นเป็นสิ่งที่ผิด ชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังไม่น้อย ที่เธอก้าวถอยห่างออกมาอย่างสงวนตัว ไม่นะอย่าเข้ามา เราไม่ควรทำเช่นนี้ บุญเรือน บุญเรือน เข้าคำราม คราวนี้ เข้ามากางแขนกอดรวบรุกประชิดตัว จมูกซุกซอนตามซอกคอขาวอย่างหื่นกระหาย เหมือนอยากจะกลืนกินหญิงสาวไปทั้งตัว อย่านะได้โปรดที่นี่มันในวัดนะ บุญเรือนฉันคอยเพื่อนนานเหลือเกิน นานเกินจะทนไหวแล้ว สองแขนแข็งแรงรั้งเอวคอดเอาไว้เธออ่อนระทวย ราวกับเทียนต้องไฟลน ปล่อยกายใจให้เขาใช้ริมฝีปากซุกซอนไปตามผิวกายเนียนนุ่มสมดังใจปรารถนา มือหยาบกร้านงานหนักมาตลอด เล้าลมทั่วจุดกระสัน ลมหายใจขาดห่วงเป็นระยะ ก่อนที่อารมณ์ของทั้งคู่ จะถลำเข้าสู่ห้วงลึกของอำนาจตัณหา เสียงพระสงฆ์บนศาลาให้ศีลโยมเริ่มดังขึ้น แว่วมากระทบโสตของทั้งคู่ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ปะทังสมาธิยามิ เธอได้ยินไหมสน เรากำลังทำผิดนะ เธอเอามือผลักใบหน้าของเขาออกไป หลุดพ้นออกมาได้ด้วยความรู้สึกผิดบาปยิ่งนัก สนแยกเขี้ยวด้วยความไม่พอใจ มองตามหญิงสาวไปบนศาลา ภาพพระสงฆ์กำลังตั้งหน้าเปล่งเสียงสวดพระคาถาที่ไม่เป็นมงคลหัวเสียเลย มือหยาบจับคางของเธอให้มองเฉพาะแต่เขาเท่านั้น อย่าไปฟังคำพวกล้นห่มเหลือง พร่ำเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผิดศีลกาเมอะไรกัน ผิดลูกผิดเมียใครกัน เป็นพระก็อยู่ส่วนพระสิ โลกของเรา มันไม่เกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ขอเพียงมีใจรัก อยากจะทำอะไรก็ทำ เวลานี้ มีเพียงเราเท่านั้น เมื่อเจ้าคนนั้นมันตายไป ความรักของเรา จะไม่มีใครมาขวางได้อีก ไม่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว ยามนี้มันควรอยู่ในอารมณ์เศร้าโศกที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัว มิใช่เวลามารื้อฟื้นความสัมพันธ์แต่หนหลังกับคนรักเก่า ศพบนศาลาเพิ่งจะสวดคืนแรก ทำไมไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง บุญเรือนต่อว่าต่อขานแรงกำปั้นน้อยทุบตีอกของเขา ด้วยอำนาจแรงกายที่เหนือกว่า คว้าข้อมือไว้ได้กอดรวบร่างบางไว้อีกครั้ง บรรจงจูบคราบน้ำตาที่แก้มขาว เวลาแห่งการรอคอย มันเนิ่นนานจนเกินกว่าจะควบคุมความต้องการไว้ได้อีกแล้ว สนรู้ว่าน้ำตาของบุญเรือนหลั่งออกมาจากความรู้สึกสับสน ในจิตสำนึกบอกว่ากำลังทำผิด คนที่เกิดและเติบโตมาในครอบครัวที่เลี้ยงดูอบรมมาอย่างดี ตลอดชีวิตได้รับการนับหน้าถือตาจากผู้คนในสังคม และนั่นเป็นสิ่งที่ผูกรั้งยึดเหนี่ยวความรู้สึกนึกคิดจิตใจของเธอไว้อย่างแน่นหนา การจะทลายมโนคติเหล่านี้ มีแต่จะต้องรื้อฟื้นความรักในอดีตเท่านั้น จึงจะทำลายโซ่แห่งความผูกพัน ไปสู่ที่สุดแห่งกาลเวลา และการรอคอยที่เนิ่นนาน มันจะถึงการสิ้นสุด พระคุณเจ้าภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจ ต่างเดินแถวลงมาจากศาลา มุ่งสู่ลานวัดใต้ต้นโพใหญ่ที่คู่รักหนุ่มสาวยืนพร่ำเพ้อกันอยู่ พระชราผิวหนังเหี่ยวย่นตามสังขาร ท่านเป็นคนท้องถิ่นนี้ตั้งแต่ยุคบุกเบิกสร้างวัด ในวัยหนุ่มแน่นได้เคยนึกชมชอบสาวงามประจำตำบล ที่กาลต่อมาเธอได้เป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ ท่านหยุดยืนปลงอนิจจัง ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ หากยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ จะไม่มีวันพบหนทางสว่างได้เลย เห็นไหมสน พระท่านเห็นเราแล้ว พรุ่งนี้ทั้งตำบลจะต้องเอาเรื่องเราไปลือแน่ ถึงจะเป็นม่ายผัวตาย แต่ลูกจะต้องอับอายที่มีแม่อย่างฉัน เขาตายตามพ่อไปแล้ว สนกัดฟันพูด ไม่จริง เล็กไม่ใช่คนอายุสั้น อย่าปฏิเสธความจริงอีกเลย คำพูดกรอกหูย้ำๆอยู่เช่นนั้น เสี่ยเล็ก ลูกชายคนเดียวได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว บุญเรือนเหมือนคนสติฟั่นเฟือน ไม่อาจรับความจริงได้ เธอทนลำบากเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวมา จนเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทำธุรกิจค้าส่งจนร่ำรวย ถึงจะเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนคนเป็นพ่อที่มีนิสัยนักเลงไม่ยอมคนจนถูกอริยิงตาย เธอจำบทเรียนเอามาสอนลูกชายให้เข้าวัดทำบุญ เคยให้ได้บวชเรียนเพื่อหวังขัดเกลาจิตใจ ไม่ต้องเป็นคนอารมณ์ร้อนจนเป็นเหตุให้ต้องอายุสั้นเหมือนกับพ่อของเขา อย่าร้องไห้อีกเลย เขาเหล่านั้นได้ไปสู่หนทางของตนเองแล้ว สองแขนทรงอำนาจกระชับร่างของบุญเรือนไว้ในอ้อมกอดอีกครั้ง มือของเขาชี้ไปที่ตอของต้นทองกวาว ที่ครั้งหนึ่งมันเคยยืนต้นออกดอกสวยสะพรั่งให้ชายหนุ่มสาวคู่รักบ้านนาได้ยืนพูดคุยสบตากัน ความรักผลิบานขึ้นที่นี่ และยามจากกันไปชั่วชีวิต ฉันเกือบลืมมันไปแล้ว นานแค่ไหนนะ ที่เราสองคนไม่ได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้ เสียงกระซิบข้างใบหู ที่สนชอบทำอยู่เสมอ กลิ่นพิกุลจากน้ำปรุงหอมละมุนจากกายสาวทำให้หนุ่มในชุดนักศึกษาอิ่มเอมใจยิ่งนัก เขาคือความหวังของแม่ที่ต้องเหนื่อยยากทำนาอยู่คนเดียว เพื่อหาเงินส่งเสียลูกชายคนเดียว ได้เล่าเรียนจนสำเร็จชั้นอุดมศึกษา ได้แต่ย้ำให้ตนเองมุมานะสอบให้ติดงานราชการ ซึ่งมันจะทำให้ลดช่องว่างทางฐานะที่แตกต่างกันของสองครอบครัว ที่ฝ่ายหญิงเป็นคนฐานะดีที่สุดในตำบล ภายหลังทางราชการประกาศผลสอบ สนสอบติดได้งานสมใจ ตั้งใจจะนำข่าวดีนี่มาบอก ที่จุดนัดพบเดิมๆใต้ต้นทองกวาว หากแต่มันสายไปแล้ว มันเป็นวันที่เธอมาบอกกล่าวลา หรือบอกเลิกคบหา เพราะจะต้องเตรียมตัวแต่งงานกับลูกชายเฒ่าแก่ เจ้าของโรงสีใหญ่ในตัวอำเภอ บุญเรือนพยักหน้ารับ สีหน้าแสดงความใสซื่อ ฟังที่สนพูด รู้สึกคลับคล้ายจะเคยบอกลาใครบางคนณที่แห่งนี้ แต่ยังจำไม่ได้เสียที แม้เขาจะช่วยทบทวนความจำให้เพียงใด ชีวิตแต่งงานกับชายหนุ่มที่พ่อแม่เลือกให้ ไม่มีความสุขนัก เขาเป็นคนพูดจาผงผางไม่เกรงใจ ไม่ว่างานดูแลบ้าน หรืองานที่ต้องช่วยแบ่งเบาภาระทำการค้าของครอบครัวสามี ที่หันมาทำการค้าส่ง และเป็นเจ้าของตลาดสด มีคนงานในปกครองจำนวนมาก พอทำไม่ถูกใจ จะถูกดุด่าบ่อยครั้ง ทำให้รู้สึกน้อยใจ เขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวคนจีน จึงโตมาอย่างถูกเอาอกเอาใจ และยังชอบเลี้ยงนักเลง ในว่าเอาไว้สู้อิทธิพลของคู่แข่งทางการค้า ทำให้มีเรื่องขัดแย้งกันบ่อย ด้านทายาทมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อเล็ก กำลังย่างเข้าสู่วัยรุ่น มีนิสัยโผงผางคล้ายผู้เป็นพ่อ วันหนึ่งก็ได้รับข่าวร้าย เมื่อผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ถูกมือปืนดักยิงเสียชีวิต คาดว่าเป็นฝีมือคู่อริ ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพล ในเมื่อพ่อแม่สามีเสียชีวิตไปก่อนหน้าแล้ว ทำให้บุญเรือนครองความเป็นม่ายที่สวยสะพรั่ง มากด้วยทรัพย์สิน มีคนดีๆแวะเวียนเข้ามาหามากหน้า ในใจของม่ายสาวกลับคิดรอคอยใครคนหนึ่ง แต่มันก็นานมากแล้ว จนหลงลืมแม้ชื่อของเขาคนนั้น บัดนี้ในอ้อมแขนของสน เขาหลับตาชวนนึกย้อนไปในวันวาน เพื่อนรัก จงหลับตาเถิด แล้วย้อนนึกถึงไปในวันวาน ที่ท้องทุ่งตรงหน้า มีต้นข้าวออกรวงจนเหลืองอร่าม จากชายดงมีคลองและทางเกวียนล้อเลียบ อุดมไปด้วยต้นไผ่มีหนาม มาถึงตรงนี้ ตรงที่สันดอน มีต้นทองกวาวยืนต้นเด่น เราสองคนชอบนัดพบกันตรงนี้ เพื่อไปเก็บดอกบัว ให้พวกผู้ใหญ่นำไปวัดอยู่เสมอ เราจะดักขึ้นเกวียน อาศัยร่วมทางกลับบ้าน ในช่วงหนึ่งของกาลเวลา เสียงเพลงของสุรพลสมบัติเจริญ ดังแว่วมาจากทรานซิสเตอร์ของชาวนา ที่กำลังเร่งเก็บเกี่ยวข้าวออกรวงเหลืองเต็มทุ่งใกล้วันขึ้น15 ค่ำสนกับบุญเรือนจะนัดแนะกันไปเก็บดอกบัว เตรียมให้พวกพ่อแม่ไปทำบุญที่วัด สองฟากเป็นนาข้าวออกรวงเหลืองอร่าม ต่างเดินกันไปตามรอยล้อเกวียน พูดคุยหยอกล้อกันเป็นที่สนุกสนาน ต้นทองกวาวและทางเกวียนคือสถานที่คุ้นเคย ตั้งแต่ตัวต่ำกว่าล้อเกวียน กาลเวลาผ่านไปต่างเติบใหญ่เป็นหนุ่มสาวเต็มตัว ความใกล้ชิดและเดียงสาแห่งวัย ก่อให้เกิดความผูกพันจนความรักบังเกิดขึ้นที่นี่ นกรวงข้าวหางแพน เกาะรวงไกวตรงเตงอยู่ไม่ไกล เจ้าควายทุยที่สนมัดไว้ให้กินหญ้า มันเคี้ยวเอื้องอย่างเฉยชา ตวัดหางไล่ตัวลิ้นแล้วเมินหน้าไปทางอื่น ทำเหมือนไม่อยากจะมองคู่หนุ่มสาวด้วยความอิจฉา เกวียนของชาวนาแล่นผ่านทางมาบดโคลนดังเอียดอาร์ต หนุ่มผิวเข้มลงไปช่วยเข็นจากลม แม้หนักหนาอาศัยแรงถึกทรหดสู้ จนเอาเกวียนขึ้นมาได้ หวังอาศัยได้นั่งมาด้วยกับสาวน้อยที่มีกลีบดอกไม้ทัดใบหู รอยล้อเกวียนบดย่ำลงบนโคลนทับรอยเดิม ประหนึ่งจะช่วยตอกย้ำความรักของสนและบุญเรือนให้เพิ่มทวีซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่งข่าวร้ายมันฟาดเปรี้ยงลงบนกลางใจของสน เหมือนฟ้าผ่าหน้าแล้ง ใต้ต้นทองกวาวต้นเดิมที่เขายืนพิงคอยเวลานัดหมายอยู่เสมอ เจ้าทุยเล็มหญ้าอยู่ไม่ห่าง บุญเรือนได้กล่าวออกมา จะต้องแต่งงาน กับชายหนุ่มคนในตัวอำเภอ เขาเป็นคนเชื้อจีน ที่ครอบครัวมีอาชีพค้าขาย ฐานะของชายหญิงเหมาะสมคู่ควรกัน ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายได้พูดจาตกลงกันเรื่องค่าสินสอดเป็นมั่นเหมาะแล้วไม่อาจเปลี่ยนแปลงให้เป็นอื่นได้ ต้นทองกวาว ได้โปรดเป็นพยานเถิด คำมั่นในวันนั้น น้ำตามันตกในใจของสน ที่สู้ภาคเพียรเรียนจนจบ มีงานการที่ดีรออยู่ และวันหน้าจะกลับมาสู่ขอบุญเรือนแต่งงาน บัดนี้ คำสัญญาเป็นแค่ลมปากเท่านั้น เมื่อฝ่ายหญิงเปลี่ยนไป ฐานะของทั้งสองครอบครัวต่างกันมาก สนมีแม่อยู่กันสองคน น้องชายของแม่บวชไม่สึก เป็นหลวงน้า ที่สนไปบวชเณรอยู่ด้วยพรรษาหนึ่ง อาชีพทำนาแม้บางปีฝนฟ้าไม่ตกต้องฤดูกาล ข้าวไม่เต็มยุ้งฉาง ไม่เพียงพอจ่ายค่าเช่านา สนรู้จักบุญเรือน ครั้งแรกตอนที่ตามแม่มาจ่ายค่าเช่านา เศรษฐีสองผัวเมียเป็นคนใจกรุณาผัดผ่อนให้เสมอ ด้วยเห็นว่าต้องทำงานหนักเพื่อส่งเสียให้ลูกชายคนเดียวได้เรียนหนังสือ เป็นคนเดียวในตำบลที่ได้เรียนถึงชั้นมหาวิทยาลัย นับได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของคนทั้งตำบล เพื่อน หากเราจะหนี หญิงสาวผงะไปกับคำพูดของเขา ไม่ได้นะพ่อกับแม่จะต้องเสียใจขนาดไหน หากเราทำอย่างนั้น สนเอง จะต้องสอบเข้างานราชการ วันหน้าจะมีอนาคตกว่านี้แน่ อย่าเอาอนาคตมาพังเพราะฉันเลย ได้โปรด พอเขาจะเข้าสวมกอดกลับถูกเธอผลักไส แม้จะดื้อดึงยื้อยุดกอดรัดอยู่เช่นนั้น เสียงต่อว่าต่อขานเสียงใดไม่เป็นผล ในที่สุดน้ำตาจึงนองหน้าครางเสียงกระซิก ด้วยเกรงแม่เนื้อนิ่ม ไม่เคยต้องงานหนักจะบอบช้ำ สองแขนแรงถึกไม่อาจทนเห็นน้ำตาได้อีก จึงคลายกำลังให้เป็นอิสระ แม้รู้กอดนั้นคือครั้งสุดท้ายของชีวิต ได้โปรดอย่าทำเช่นนี้อีกเลย เราจะทำตามใจตัวเองอีกไม่ได้แล้วนะ สนต้องอยู่เพื่อแม่ เพื่อหลวงนะ ท่านอุตส่าห์ส่งเสียให้ได้เรียนสูงเกินใคร เพื่อให้เป็นหน้าเป็นตาของวงตระกูล ทั้งตำบลนี้ สนมีอนาคตมากกว่าใคร จะมาทำเพราะเรื่องนี้ไม่ได้ ทุกคนจะต้องอับอายกันหมด หากเรายังทำตามใจตัวเองอยู่อย่างนี้ ลูกสาวเศรษฐีประจำตำบล คนผิวบางหันหลังให้ มือลูบแขนมีรอยถูกไม้เรียว จนเป็นลายพร้อยต้องรีบดึงแขนเสื้อปิดไว้ ที่แผ่นหลังก็มีจากที่โดนแม่ตีจากเมื่อคืน ถึงตอนนี้ยังจำคำแม่ด่าย้ำๆนางลูกไม่รักดี จะทำให้พ่อแม่อับอายไปทั้งตำบล ในที่สุดรุ่งเช้าก็ยอมถอดใจเลิกดื้อดึง แต่ขอโอกาสมาล่ำลาสนเท่านั้น อยากถามว่าเพื่อนกัน ทำกันอย่างนี้ทำไม เสียงบุญเรือนแหบพร่า ผิวหน้าคมเข้มชาด้านด้วยคำพูดตัดพ้อ ก้อนเนื้อหัวใจของเขาถูกบีบคั้น นึกกล่าวโทษผีทุ่งตนไหน มันแซงแกล้งยุให้ชายหญิงต่างฐานะมารักกันเช่นนี้ ทิฐิมันถึงได้สูงกว่าจอมปลวก อยากเอาจอบมาขุดให้ราบนัก บุญเรือนเพื่อนรู้ว่าเราคบกันอย่างนี้มันไม่เหมาะ คุณนายกับท่านเศรษฐี เป็นคนมีศีลมีธรรม เป็นที่นับหน้าถือตาจากคนทั้งตำบล และยังมีบุญคุณกับแม่กับเพื่อนมาก ไม่บังควรเลย ที่ไปละเมิดลูกสาวของท่าน ใช่สิสน นายไม่ควรทำกับฉันอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว นายกับแม่เพียงเช่าที่นาของพ่อแม่ฉัน ค่าเช่าก็จ่ายไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมาตลอด แต่นายก็มาเรียกร้องเอากับฉันถึงเพียงนี้ ไม่ควรเลย ที่จะคบหากันมาตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นคำพูดที่บาดหัวใจของเขาเหลือเกิน การล่วงเกินหญิงที่อยู่ในอุปการะของพ่อแม่เป็นการผิดจารีตประเพณีผิดต่อศีลธรรม หลวงน้าที่สนเคยไปบวชเรียนด้วยท่านย้ำนักย้ำหนาแม่ยามลาสิกขาออกมาสองแขนที่กอดบุตรสาวของผู้อื่นจึงคลายออก ด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ในที่สุดทิฏฐินั้นมันได้พังราบลงบัดนั้นโดยไม่ต้องใช้จอบ จะมีก็แต่เพียงความละอายต่อบาป บุญเรือนเดินให้ห่างออกมาหลายก้าว ในที่สุดก็เปล่งคำพูดออกมาได้ แม้ในใจจะรู้สึกตรงกันข้าม เบือนหน้าซ่อนความรู้สึกเก็บอาการเอาไว้ น้ำตามันแพงเกินกว่าจะปล่อยให้ไหลรินออกมาต่อหน้าชายคนรัก คำพูดของเธอเมื่อครู่ มันเป็นเพียงคำปลุกปลอบใจตัวเองให้ตัดใจจากเท่านั้น หาได้เจตนาทำร้ายความรู้สึกของเขา คำว่าหนีตามกันไป เป็นสิ่งที่เธอก็คิดเช่นกัน หากไม่ต้องคิดถึงผลร้ายตามมากับคนในครอบครัว ต่างคนจะทำตามใจอีกไม่ได้แล้ว การบอกลาใต้ต้นทองกวาวในครั้งนี้ จะเป็นการนัดพบกันครั้งสุดท้าย ลมทุ่งพัดมาเหมือนจะหอบเอาความว้าเหวมาสู่ดวงใจของสน บุญเรือนหันหลังมองไกล คล้ายจะให้ลมพัดพาเอาน้ำตาให้เหือดหาย สนยืนมือพิงต้นไม้แม่หันหน้ามาอีกครั้งจะมีรอยยิ้ม ในหัวอกมันกำลังแตกร้าว ราวกับแผ่นดินในหน้าแล้ง คำพูดของบุญเรือนช่วยเตือนสติไม่ให้เขาทำผิดเพื่อแม่เพื่อหลวงน้า เขาจะทำเรื่องที่ชั่วร้ายผิดต่อจารีตประเพณีให้เป็นที่อื้อฉาวไปทั้งตำบลไม่ได้ เพื่อนพูดถูกแล้ว คุณนายกับท่านเศรษฐีเป็นคนดี ไม่เคยจะเบียดเบียนให้ทุกข์ร้อนกับใคร ท่านต้องหวังให้ลูกสาวคนเดียว ได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะคู่ควร เพื่ออนาคตต่อไปภายภาคหน้า จะได้ไม่ลำบากหาปูหาปลาตามท้องไร่ท้องนาตามประสาคนจน สนเงยหน้าเอ่ยปากพูดประโยคสุดท้ายดังแช่มช้า ฉัน เข้าใจแล้ว บุญเรือนกลับไปเถอะ ขอบใจนะสนที่เข้าใจ ฉันหวังว่า ชีวิตของเพื่อน จะเริ่มต้นใหม่เช่นกัน ถ้าสอบเป็นข้าราชการได้ อนาคตภายหน้า จะต้องได้พบกับคนดีแน่ เขาถอนหายใจขัดขึ้นก่อน คุณนายกับท่านเศรษฐีรออยู่ เพื่อนกลับไปเถอะ เราขออวยพรให้ สน รักษาตัวด้วยนะ เขาเดินไปปลดเชือกเจ้าทุยวัยกำลังห้าว แม้จะถูกร้อยเชือกสนตะพาย มันยังดื้อดึงต้องกระชากแรงๆถึงยอมเดินตาม พาเดินลุยตอซังข้าวไปขึ้นทางเกวียนเลียบคลองอันมีต้นไผ่หนามขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น แผ่นหลังกว้างของหนุ่มบ้านนาคนซื่อ คือภาพสุดท้ายที่บุญเรือนและคนทั้งตำบลได้เห็น บ้างก็ว่าสนสอบบรรจุเข้ารับราชการในจังหวัดที่ห่างไกล ว้าย ขันใส่ข้าวตอกดอกไม้ตกลงพื้น ตามด้วยเสียงร้องตกใจสุดชีวิตของผู้เป็นแม่ ภายหลังกลับจากไปทำบุญที่วัด กลับมาถึงบ้านก็พบลูกชาย นอนเกาะหัวบันได เลือดท่วมตัวหายใจอย่างอ่อนระหย ทรงกายขึ้นได้เล็กน้อย ก็ทรุดลงไปพังภาพแทบเท้าของผู้เป็นแม่